ครับตอนนี้ผมก็อยู่กับ Fortuner GR Sport ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งตัวนี้จะได้รับการตกแต่งเพิ่มเติมมานะครับ โดยเฉพาะช่วงล่างนะครับที่จะมีการปรับเปลี่ยนเป็นโช้คแบบ monotube นะครับ เพื่อให้สมรรถนะการขับขี่นั้นดีมากยิ่งขึ้น รวมถึง การ ตกแต่ง ในรูปโฉมปรับโฉมในแบบ GR Sport นะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของ Toyota เขานะครับ เดี๋ยวตามไปชมกันครับว่าจะมีตรงไหน part ชิ้นไหนบ้าง แล้วก็มีอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นกระจังหน้านะครับที่เป็นรูปแบบของ GR Sport นะครับ ชุดแต่งรอบคันนะครับ จะมาพร้อมกับสีดำเงา และก็สัญลักษณ์ GR นะครับ สัญลักษณ์ GR จะอยู่ที่กันชนหน้านี่ครับที่เห็นนะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ เต็มระบบนะครับ เมื่อมามองที่ด้านข้างนะครับ ก็จะเจอกับล้ออลลอยนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ที่มีลวดลายที่ดูสวยงามนะครับ และที่เห็นชัดเจนก็คือคาลิปเปอร์สีแดงนะครับ คาลิปเปอร์สีแดงนี้จะมีสกรีนโลโก้เป็น GR ด้วยนะครับ โดยล้ออลลอยกับยางนะครับ จะเป็นขอบ ยี่สิบ นะครับของดันลอปนะครับ ส่วนของไฮไลท์รุ่นนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่โช้คอัพที่จะปรับเปลี่ยนเป็นแบบ monotube นะครับ อมองเห็นแวบๆนะครับ เค วาย บี นะครับคายาบ้าครับ ด้านข้างก็คงเล่นโทนสีดำนะครับ มี rack หลังคาข้างบนเป็นสีเงินนะครับ รวมถึงมีสเกิร์ตหลังด้วยนะครับ ด้านท้ายนะครับ ก็จะมีชุดกันชนหลังนะครับ รวมถึงมีโลโก้ GR Sport และสำหรับ Fortuner GR Sport ตัวนี้นะครับ ก็จะจัดเต็มมากับชุดเบรกนะครับ เบรกหลังจะเป็น ดิสเบรกพร้อมคาลิเปอร์เบรกนะครับ GR Sport นะครับ ครับจะเห็นนะครับว่าด้านล่างนะครับเป็นแบบ four link นะครับ พร้อมกับโช้คอัพแบบ monotube นะครับของคายาบ้าครับ โดยทางทีมออกแบบต้องการให้รถ Fortuner นะครับ GR Sport มีการขับขี่ที่นุ่มนวลและ firm มากยิ่งขึ้นนะครับ จึงได้เปลี่ยนระบบโช้คอัพเป็นแบบ monotube นะครับ สำหรับด้านออปชันความปลอดภัยนะครับ Fortuner ใหม่โฉมนี้นะครับ จะมีการเพิ่มออปชันเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องมองภาพรอบคันนะครับระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาของกระจกมองข้างนะครับ Blind Spot Monitor นะครับ และยังมีระบบช่วยเตือนขณะถอยจอดนะครับ Rear Cross Traffic Alert นะครับ มาดูกันที่ภายในของ Fortuner GR Sport กันบ้างนะครับ จะเน้นการตกแต่งดีไซน์ภายในนะครับ เป็นโทนสีดำสลับแดง ตัวเบาะนั่งนั้นจะเป็นแบบหนังเจาะรูนะครับ สลับกับหนังสังเคราะห์นะครับ รวมถึงการเดินด้ายสีแดงนะครับ พร้อมสัญลักษณ์ จี อาร์ และที่แผงคอนโซลรวมถึงประตูข้างนะครับ จะมีการตกแต่งด้วย Smoke Silver นะครับ ที่จะเป็นแถบสีเพิ่มความสวยงาม ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นรูปทรงสปอร์ตนะครับ multifunction และจะมีแป้น Paddle Shift ให้ใช้งานด้วยนะครับ โดยความพิเศษของพวงมาลัยก็คือจะมีการเดินด้ายสีแดงนะครับ รวมถึงมีสัญลักษณ์ จี อาร์ ที่พวงมาลัยด้วย ระบบปรับอากาศแถวหน้านะครับ ที่เป็นแบบปรับอิสระแยกซ้ายขวาในทุกรุ่นนะครับ เรียกว่า Fortuner GR Sport ตัวนี้นะครับ จะเน้นความสปอร์ตหรูหรานะครับ จากการเล่นโทนสีรวมถึงการเย็บด้ายแดงของตัวเบาะนะครับสำหรับด้านขุมพลังนะครับ ก็ยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตร สองร้อยสี่ แรงม้า กับแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ และยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ที่จะสามารถขับขี่ไปในทุกเส้นทางได้อย่างมั่นใจครับครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันกับ New Fortuner นะครับ ที่มาพร้อมกับชุดแต่งนะครับ Modellista นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะครับ เป็น part รอบคันนะครับ ล้อแม็กนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์โลโก้ Modellista นะครับ เดี๋ยวตามไปดูเป็นจุดๆกันนะครับว่าแต่ละจุดนั้นจะมีอะไรบ้างครับ ครับสำหรับจุดแรกนะครับ ก็คือกระจังหน้า Modellista นะครับ ที่จะต้องแต่งเพิ่มเข้าไปในคันนี้นะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับที่มีความเฉพาะนะครับ รวมถึงล้ออลลอยนะครับ ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับนะครับ เป็นลายก้านๆหยักๆนะครับ พร้อมยาง Bridgestone นะครับ ส่วนในด้านหลังนะครับ ก็จะมีโลโก้นะครับ ติดที่ท้ายรถเพื่อเป็นการบ่งบอกว่าคันนี้เป็น Fortuner Modellista นะครับครับและที่ด้านข้างนะครับ ก็จะมีสติกเกอร์คาดที่ประตูนะครับ Modellista อีกเช่นกันนะครับสำหรับด้านภายในนะครับ ก็ยังคงความสะดวกสบายในรูปแบบของ Fortuner เช่นเดิมครับ ก็เป็นอีก ทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่ เป็นชุดแต่งของ New Fortuner นะครับ ตัวนี้ก็จะมีราคาอยู่ที่ ห้าหมื่น นะครับ เจ็ดพันหกร้อยยี่สิบ บาทนะครับสำหรับชุดแต่ง Modellista สำหรับ Fortuner ใหม่นะครับ
สำหรับรุ่นมาตรฐานนะครับ สองจุดสี่ จี จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท นะครับ รุ่น สองจุดสี่ วี หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นหกพัน บาท รุ่น สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นหกพัน บาท สำหรับรุ่น Fortuner Legender ทั้งสี่รุ่นนะครับ ก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ สองจุดสี่ Legender หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นหกพัน บาท นะครับ สองจุดสี่ Legender ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นหกพัน บาท สองจุดแปด Legender ครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท รุ่น สองจุดแปด Legender ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นพิเศษครับ คือ Fortuner GR Sport หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ